สวัสดีค่ะ เตยค่ะ วันนี้นะคะเตยนำรถยนต์มาติดฟิล์มค่ะ เตยก็เลือกมาหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ จนได้มาเจอ SO-KOOL Film ค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกกันความร้อนนะคะ ป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99.99% เลยนะคะ แล้วที่ตัดสินใจเลือกอย่างไม่รีรอเลยก็คือ สามารถป้องกันความร้อนและมืดนอกสว่างในนะคะ ซึ่งเตยอะชอบมากเวลาที่คนอยู่ข้างนอกแล้วมองเข้ามา เวลาเราติดไฟแดงแล้วนั่งแต่งหน้าหรือว่าเปลี่ยนชุดหรือไว้ของเยอะๆในรถอย่างเงี้ยก็จะได้ปลอดภัยไม่มีใครมองเห็นของในรถเราด้วยนะคะ แล้วก็สว่างในหมายถึงเวลาเตยขับเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยคือเคลียร์มากเลยค่ะ ชัดเจนมากเรามองถนนเนี่ยขับไปจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เราไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวจะอันตรายมันมืดแล้วมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มตามที่เราชอบเองได้เลยนะคะ และที่สำคัญแบบว่ามาติดฟิล์มที่นี่นะคะ ทุกคนบริการดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถรอรับรถได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาฟิล์มใหม่ หรือว่าจะออกรถใหม่จะติดฟิล์มนะคะ แนะนำเลยนะคะ SO-KOOL Film เซรามิกค่ะ ป้องกันความร้อนแล้วก็มืดนอกสว่างในด้วยค่ะ ลองดูนะคะ